ได้ขนาดนี้ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกท่าน เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้กันด้วยกันด้วยกันนะคะ <laughs> เขาไม่คิดว่าคุณอ่ะจะมีอิทธิพล ไม่คิดว่าคุณจะมีผลทางใจกับเขาได้ขนาดนี้ การ random เล่าเรื่องไพ่นะคะ เป็นการ random ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ ทุกคนใช้วิจารณญาณนะจ๊ะในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันละสิบสองราศีค่ะ และสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรป อเมริกา แคนาดา หรือประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็เข้ามา subscribe เนี่ย love you มากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะ เขาไม่คิดว่าคุณอะจะมีผลทางใจหรือมีอิทธิพลทางใจกับเขาได้ขนาดนี้เนาะ เป็นการ random นะ ใช้วิจารณญาณค่ะ นะคะ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกร่วมกันค่ะ ได้ยินชัดเจนนะทุกคน เขาไม่คิดว่าคุณอาจจะมีผลทางใจกับเขาได้ขนาดนี้ เปรียบเหมือนครอบครัวเลย เออสิ อ่า สิบถ้วยเนาะ ถ้วยเป็นธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ สิบถ้วยเห็นไหม มีผู้หญิงผู้ชายโอบกอดกัน มีเด็กสองคน จะสื่อถึงความหมาย ว่าเขาต้องการมีครอบครัวหรือต้องการใครสักคนหนึ่งอะที่จะเข้ามาในในหาเขาหาเขาหรือทำให้เขามีความสุขนะคะ หาเขาหรือทำให้เขามีความสุข เพราะณเวลานี้หรือณตอนนี้หรือณช่วงนี้ ตัวเขาเองก็เหงา เหงา ต้องการความอบอุ่นเหมือนเขาหันซ้ายหันขวาไป ก็ไม่เจอใคร เพราะว่าจะด้วยตัวเขาเองก็อยู่ตัวคนเดียวไหมตอนเนี้ยเป็นโสดลันลา เออ เป็นโสดลันลาแล้ว อยากจะมีใคร support อ่า อยากจะมีใคร support อยากจะมีใครเข้ามาเยียวยานะคะ เยียวยาใจ เออ เยียวยาใจ เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอย่างเงี้ยนะคะ คนนี้นะ ขี้เหงานะ ขี้เหงา แล้วก็เป็นคนที่ต้องการเรียกร้องความสนใจเก่งไหมก็ระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเขาเจอคุณหรือเขาคุยหรือ contact กับคุณเนี่ย เขาก็จะยังไม่ได้เปิดตัวเปิดใจกับคุณสักเท่าไหร่ หรือความชัดเจนก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นเนาะ อ่ะมาจ้า <laughs> ถ้า หมายความว่าถ้าเขายังอันนี้อยู่นะคะ เขาก็จะเหมือนเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบสวัสดีจ้าทุกคนนะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจนะคะ ในมุมมองไลฟ์สไตล์ทัศนคติหลายๆอย่าง <laughs> มีคนบอกเน็ตหมดไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่หายไม่หายอ่ะมาใหม่ทุกคน ก็ มันเหมือนแบบ ตัวเขาเองอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ รักครอบครัวเอออยากมีครอบครัวใช่ไหมอยากมีครอบครัวอยากมีคนเข้าใจอยากมีคนเห็นใจในตัวเขาก็คือเป็นคนที่เรียกร้องความสนใจ เก่งอะไรเก่งเนาะเป็นคนที่เรียกร้องความสนใจเก่งแล้วก็มีมีมุมมอง ทัศนคติไลฟ์สไตล์หรือเป็นของเขาอะ ตัวเขาเองเนี่ยนะ คือจะรวมไปถึงว่า เป็นคนที่เย่อหยิ่งไหมก็ใช่เย่อหยิ่งฟอร์มเยอะ เออเป็นคนที่เย่อหยิ่งฟอร์มเยอะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เอาแต่ใจไหมก็ใช่นะ อืมเขาก็ไม่คาดคิดว่าคุณอะ จะอยู่ใน safe zone ของเขาได้ขนาดนี้เนาะหรือความรู้สึกที่มัน แต่ตัวเขาข้อดีก็คือเขารักครอบครัวนะ เขาก็ต้องการคนที่แบบที่จะมา support ในตัวเขาหรือ เข้าใจเขา เป็นคนตรงค่ะ คนนี้ก็คนตรงคนหนึ่ง Justice ค่ะ เป็นไพ่ที่ คนตรง นะคะ เป็นคนตรง เป็นคนที่ เหมือนแบบ หลายๆอย่าง อืม เป็นไพ่ที่ตรงมาก แต่เป็นคนมีเสน่ห์ตรงที่ว่าความตรงของเขานี่แหละ เขาจะพูดเหมือนยียวนกวนๆนิดนึง นะคะ เออ เป็นคนยียวน เป็นคนกวนๆ เป็นคน เอาง่ายๆ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเห็นอกเห็นใจคนอื่นเช่นกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาเป็นแบบนี้ การที่เขาเป็นแบบนี้นะคะ มันก็รวมไปถึง คนที่ มี จิตใจ ที่ดีนั่นแหละค่ะ แต่คืออยากให้คนที่เข้ามาข้างๆอ่ะ เห็นใจหรือเข้าใจ ฉะนั้นพอเขาเจอคุณใช่ไหม อ่า เขาก็อยากจะให้คุณน่ะเข้าใจเขา อืม เอาง่ายๆนะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกหรอกว่า เอ้ย ตอนนี้เขารักใครหรือเขาชอบ หน้านิ่งๆ แต่ยิ้มกุ้มกิ่มกวนๆอ่ะ เออ เข้าใจโมเมนต์ <laughs> หน้านิ่งๆจ้า แต่ยิ้มกุ้มกิ่มกวนๆนิดนึง อ่ะแน่นอนค่ะ นะคะ นะคะ หน้านิ่งๆ ยิ้มกุ้มกิ่ม บอกได้เลยว่าตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างตอนนี้โหยหาความรัก ซึ่ง ซึ่งมันก็รวมไปถึง part ของความ ความโรแมนติกใช่ไหม คนคนเนี้ย โอ้ part ของความโรแมนติก part ของ ความอ่อนโยน part ของความอ่อนไหว เออ ใช่ ลักษณะขมวดคิ้วทั้งวัน <laughs> โอเคค่ะ นะคะ นะ คนนี้นะ หน้านิ่งๆ กวนๆนิดนึง เขาก็ไม่คิดว่าคุณจะมีแบบ อิทธิพลมะ หรือ ทรงคุณค่ากับใจเขาขนาดนี้ เพราะว่า โอ๊ย ก็หน้าตาดีเนาะ ก็มักจะมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายใช่ไหม แล้วก็เล่นตัว เล่นตัวอะไรขนาดเนี้ย เออ นะคะ เล่นตัว แล้วก็จริงๆอ่ะ เขาก็เป็นคนอ่อนแอเหมือนกันนะคะ เขาเป็นคน อ่อนแอคนหนึ่ง ซึ่งบางทีตัวเขาเองก็ ไม่ได้ มี สิ่งที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความสุขขนาดนั้น อย่างนี้นี่ไงเขาถึงได้ขาด แต่เขาเป็นคนรักครอบครัวนะ จะด้วยเขาไม่ได้ รักครอบครัวก็จริง แต่เขาต้องเป็นคนที่ดูแลครอบครัว มีความลำบากตั้งแต่วัยเยาว์จนกว่าเขาจะสบายในในณเวลาเนี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอะ อยากหาเวลาหรือโหยหาความรักนะตรงเนี้ย อืม พอเขาเจอคุณเนี่ยเขาคิดว่าทุกอย่างอ่ะมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ มันเปลี่ยน ไปหมดเลยนะคะ มันเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด มันเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ เปลี่ยนมุมมองทัศนคติไปหมดเลย แล้วก็มีบางมุมหรือบางสิ่งที่เขาอยากที่จะเปิดเผยใจให้กับคุณ คนคนนี้นะเริ่มต้นจากเขานะไม่คุยกับใครนะเรื่องความรัก พอเขาเจอคุณนะเอาจริงๆนะเขาคุยนะเขาเริ่มมีคุยกับเพื่อนเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยถามเรื่องความรักบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้ safe zone หรือ เนื้อหาใจความความรักก็มีคุณอยู่ในนั้นนะคะแปลกไหมคนที่ไม่เคยคุยเรื่องความรักเลยกลับกลายเป็นคนที่ อยากเข้าถึงอยากเข้าใกล้เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะคุณก็เป็นคนที่เหมือนแบบ น่ารักอะสดใสเหมือนเขาเช่นกันแต่คุณจะมีพลังงานของนักรบ หรือเป็น Chariot ที่ มีความตื่นเต้นอะ แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะ เป็นยังไงเพราะคุณก็จะมีรอยยิ้ม มีออร่ามีใบหน้ามี หลายสิ่งหลายอย่างอะที่มันเกิดขึ้นมากๆเลยในตัวคุณนะ และบอกได้เลยว่าตัวคุณอะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ เขาจับจ้องเขาจับจองอยู่ หรือ เขาไม่เขาเขารู้สึกพิเศษมากกว่าทุกๆคนที่เขาได้เจอหรือเขาได้พบ เขารู้สึกว่าอุ้ยมันมันใช่เนาะ ทำไมคุณ เข้ามาทำให้เขาใจละลายหรือทำให้เขารู้สึกว่า จะบอกว่าตกหลุมรักไหมมันเป็นการพิจารณาหรือ หรือดูอยู่อืม แล้วก็ จะด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่างก็ตามแต่ ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเขาอะชอบตรงที่คุณอะเข้มแข็งนะและเป็นคนตรงคล้ายๆเขาชัดเจนนะถ้าอยู่ด้วยบันเทิงแน่นอน คุณก็ไม่ธรรมดา คุณก็เป็นคนที่มีแบบ skill ปากแบบ เออ ใช้ได้เช่นกัน ฉะนั้นเป็นคนที่ที่ตรงแล้วก็จริงจังแล้วก็จริงใจนะคะ ตรงจริงจังจริงใจ มี ความ เป็น ผู้นำมีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้นำแล้วก็ มีความเป็น คนที่มีจิตใจดีด้วย ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขารู้ว่าคุณเป็นแบบนี้ใช่ไหม เขาก็เลยศึกษาคุณ เป็นคนที่แสดงออกความรักยากมาก แต่อย่าให้แสดงออกความรักกับใครนะ คนนี้นะ มักจะเป็นคนที่โรแมนติกอยู่เสมอ อ่า มักจะเป็นคนที่โรแมนติก ตัวเขาเนี่ยเป็นคนโรแมนติกเลยนะคะ เป็นคนที่โรแมนติก เป็นคนที่สดใสร่าเริงเลย ฉะนั้นแน่นอน การที่เขาเป็นคนสดใสร่าเริง ก็รวมไปถึงเขาก็ จิตใจดีอ่ะ อืม จิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ได้คิดเยอะในในใน part ในเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ คนคนนี้นะ อยากมาหาจังเลย <laughs> อยากมาพบอยากมาหาจังเลย อยากมาคุย อยากมาเจรจา นะคะ เหมือนตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะ เหงาไหมเออ อยู่กับเพื่อนแล้วเบื่อแล้วมีแฟนดีกว่า ไม่อยากขึ้นคานแหละอะไรประมาณเนี้ย มันเป็น feel แบบนี้เลย เป็นนักเจ้าสำราญไหมก็ใช่ กินดื่มไหมก็เป็นปุถุชนธรรมดาที่รักโลภโกรธหลง แต่เรื่องความรักของเขาจะไม่ค่อยได้แสดงออกมา มานานแล้ว เพราะว่า ตัวเขาเอง เจอเรื่องความรักที่มันแย่ๆมา เขาเอาง่ายๆเขามีปมปมทางด้านเรื่องความรัก เขาก็เลยรู้สึกว่าความรักเนี่ย มันไม่ใช่ safe zone ที่ดีของเขาเลยที่ผ่านมา แต่แปลก พอเจอคุณคุณคือ safe zone safe zone หรือแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาอยากจะมีความรัก ทำให้เขาอยากจะมีความรู้สึกที่ดี ทำให้เขาอยากจะมีความ ความรู้สึกว่า เขาอยากจะ มีความรักดีๆ เขาอยากที่จะเจอใครสักคนนะคะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย อืม คนคนนี้นะ กวนๆหน่อย ยวนๆหน่อย แต่ก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะ บางมุมของเขาก็เป็นคนที่มีน้ำใจ ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ ไม่เข้ากับคุณได้หรือไม่ใช่คนที่อยู่ไอ้นี้ได้ คุณก็จะไม่คบแล้วเพราะคุณเป็นคนเลือกคนเหมือนกัน คุณน่ะเป็นคนเลือกคนนะ ไม่ใช่ว่าเป็นคุณคุณจะคบใครง่ายๆนะ นะเนี่ยเห็นไหมหยิบยื่น Ace of Pentacles ก็คือ Ace ก็คือเหรียญหนึ่งเหรียญที่อยากจะหยิบยื่นให้กับคนรักหรือว่าอะไรก็ตาม เขาทำงานเก่งมากเลยนะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสิ่งที่มันเป็น เออ อยู่กับ สิ่งที่เขาต้องการ เรียนรู้ด้วยธรรมชาติของตัวเอง เป็นคนที่โลกส่วนตัวเยอะไหมเยอะ โลกส่วนตัวเยอะ มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง แล้วก็มีสิ่งที่เขาต้องการทำ อยากเจอ อยากพบ อยากคุย อ่า อยากที่จะสัมผัสมุมมุมหนึ่งให้ได้ อยากที่จะหลุดมาออกจากสิ่งที่มันไม่มีความสุขให้ได้ นี่คือตัวเขานะ เอาง่ายๆพอเขาเจอคุณพลังงานทุกอย่างเปลี่ยนเป็นพลังงานบวก พลังงานที่มันลบอยู่เปลี่ยนเป็นพลังงานบวก และพลังงานแบบนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานของคนที่ มีความรัก เออ จะเจอกันในรูปแบบแบบไหนก็คือตัวคุณกับเขานะ อาจจะเจอกันในความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็น safe zone คือคือเป็นคนที่ยังไม่ได้เปิดเผยหรือยังไม่ได้ชัดเจนแต่ความรู้สึกของเขาน่ะ จากคนที่นิ่งๆเฉยๆใช่ไหม กลับกลายเป็นคนที่เฮ้ยมีรอยยิ้มอะมีออร่ามีสิ่งที่มันไม่คาดคิดอะว่าคนอย่างเขาอะจะมีสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ได้อะ นึกภาพออกใช่ไหมนึกภาพตามคือเราไม่คาดคิดว่าตัวเขาเองอาจจะเป็นแบบนี้ได้ เออ นี่ไง นะคะ สิ่งที่มันเป็นก็คือนี่ไง judgment เขาอยากหลุดภาพหรืออยากทิ้งอะไรที่มันเป็นความเฉยชาของเขา เอาง่ายๆอยากมีความรักละค่ะนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณน่ะก็คือคนที่ใช่ เขาก็ตามหาความรักมาเหมือนกันนะ แต่การตามหาความรักของเขาอะบางทีมันก็ไม่ได้สุขสมหวังอย่างที่ใครต้องการหรือทุกๆคนต้องการ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาไม่ได้สุขสมหวังอย่างที่ทุกๆคนต้องการหรือใครต้องการ เขาก็เลยรู้สึกว่า อืม ถ้าเขาจะรักใครสักคนหรือเขาจะมีสิ่งที่ safe zone ที่ดีที่สุดอะ เออ มันก็ต้องเลือกคนที่ใช่ที่สุด ไม่จำเป็นต้องรวย ไม่ต้องเป็นต้องหรูหรา ไม่ต้องเป็นต้องมีทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้มีแบบ เดินทางไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เขาคิด แตกไปจากคนอื่น แยกไปจากคนอื่น เขาต้องการความสุข เขาต้องการความรัก เขาต้องการคนที่จะเข้ามาฮีลหรือเยียวยาเขาได้จริงๆ ไม่ใช่ต้องการมาเพื่อผลประโยชน์หรือหลอกลวงเขา ฉะนั้นแน่นอนคุณคือคนคนนั้น คุณคือคนที่เขาต้องการ แต่การต้องการของเขาคือการค่อยๆไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่รีบร้อน ไม่รีบร้อน ไม่เร่งรีบ อ่า ไม่ไขว่คว้า ไม่เหมือนแบบจี้ๆอะว่าคนนี้ จะต้องใช่ ถ้ามันใช่ เขาเชื่อเรื่องพลังงานจักรวาลและเรื่องคู่ครอง บุญบารมีและบุญสัมพันธ์ที่ทำร่วมกันมา ถ้ามันใช่นะคะ ถ้ามันใช่เขาก็คิดว่ามันคือใช่ในสิ่งที่ คือสิ่งที่เขาตามหาเลย แต่แต่ถ้ามันไม่ใช่มันก็จะอยู่แบบนี้ ฉะนั้นคือคุณที่ คุณไม่ได้เป็นคนที่มีครบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คุณเป็นคนที่มีความรักจริง หรือเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเอง ฉะนั้นแน่นอนเขาก็จะมองคุณอยู่คนเดียวนะ ตอนนี้อดทน เก่งแกร่งนะคะ สตริงก็คือผู้หญิงที่อยู่เหนือราชสีห์ก็คือเขาเป็นราชสีห์นะ เขาไม่เคยกลัวเกรงกลัวใครเลยนะ เขาไม่เคยที่จะเหมือนแบบยอมใครได้ แต่เขาคิดว่าเขาคงต้องยอมคุณ เพราะว่า มันมีอะไรบางอย่างหรือมีเซนส์บางเซนส์หรือ หรือบางอย่างอะ ที่ ทำให้เขาคิด ได้ว่าเขาอะ ควรที่จะทำแบบไหนหรือควรที่จะทำอะไร หรือ มีมุมบางมุม ที่เขารู้แน่แน่วแน่และเขาก็ชัดเจนแน่วแน่ว่า เขาควรที่จะอยู่ณมุมไหนหรือณตรงไหน นะคะ สิ่งที่มันมีสิ่งที่มันสะท้อน สิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยเขากลับกลาย รับรู้ เข้าใจถึง ถึงสิ่งในเบื้องลึกในใจเขา ซึ่งไม่ค่อยค่อยได้เปิดเผยให้ใครได้รับรู้มากอะไรเงี้ย มีฟอร์มมีชั้นเชิงเหนื่อยนะ <laughs> happy ค่ะ เขาก็ happy ทุกครั้งนะ เป็นไพ่ขยายความเนาะ มันเหมือนเขาก็ happy ทุกครั้งแหละที่ได้ได้นึกถึงคุณลื่นมือถือปื๊ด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 ได้ส่องได้ดูคุณอะไรแบบเนี้ยเขาก็เออเขาก็โอเคอะ ตัวเขาเองเขาก็มีรอยยิ้มนะ มีรอยยิ้มมียิ้มยิ้มได้อะว่าเออเฮ้ย เราเราได้อยู่กับคน เราได้เรียนรู้ธรรมชาติของเขา เราได้เรียนรู้ถึงความสัมพันธ์หรือความเข้าใจของเขาเนี่ย มันช่างดีมากเหลือเกินเนาะมันช่าง ทำให้ รอยยิ้มมันเกิดขึ้นกับตัวเขามากๆ ซึ่งมันนานมากๆแล้วที่เขาแบบ ไม่ได้ไม่ได้มีรอยยิ้มหรือ ไม่ได้มี safe zone ที่ดีหรือแรงบันดาลใจที่ดีกับตัวเขาเองอะเพราะเขาก็รู้ว่า บางทีอะไอ้บางมุมที่มันเกิดขึ้นหรือ มุมที่มันสะท้อนเข้าหาเขาหรือเป็นมุมที่หักแสงเข้ามาเนี่ย มัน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 ต้องใช้เวลานะเออมันต้องใช้เวลามันต้องใช้ การเรียนรู้การเข้าใจ หรือสิ่งต่างๆแต่วันนี้เขาเข้าใจตัวเองแล้วว่าเขาต้องการอะไรหรือเขาไม่ต้องการอะไร นะคะ คุณคือแรงบันดาลใจมากๆเลยที่เขารู้อยู่ตอนนี้ คุณ เมื่อก่อนเนี้ยเขาก็ปิดหูปิดตาทางด้านความรู้สึกทางด้านความรักไว้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แหละ มันเหมือนแบบเขาอยาก ให้เข้ามาอยู่กับตัวเขาเลยหรือกับใจเขาเลยอะ่ะเขา เขาต้องการที่จะให้เข้ามาอยู่ใน safe zone ที่เขามี อืม อยู่ใน safe zone ที่เขามี อยู่ในความต้องการของเขาอยู่ในสิ่งที่เขา กำลังคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่เป็นอยู่ตรงนี้หรือพลังงานที่มันอยู่ตรงนี้เป็นพลังงานบวกที่เขาไม่เคยได้รับ นะคะจะเป็นคนตรง เป็นคนที่มีเป้าหมายในการทำงานชัดเจนหรือเป็นคนที่วันๆหนึ่งก็เจอแต่คนใช่ไหม เจอแต่คนชีวิตมันไม่มีสีสันอะพอมาเจอคุณทุกอย่างมันเปลี่ยนคุณสามารถทำให้เขายิ้ม หรือเป็นแรงบันดาลใจให้เขาทุกๆอย่างในมุมของคุณ คุณไม่ได้ปลอมคุณไม่ได้เหมือนแบบจะต้องมา แอปแบบหรือ <laughs> ทำให้ตัวเองดูดีอยู่ในสายตาคนอื่นคุณเป็นคุณ ฉะนั้นคุณเป็นคุณคุณก็เลยไม่เหนื่อยกับสิ่งที่คุณเป็น เขาก็เลยรู้สึกว่าเออสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ดีเหมือนกันนะอืม ผู้ชายที่ผู้หญิงที่เป็นคนตรงยิ้ม แล้วก็กุ้มกิ่มแสดงว่าเขาเป็นคนคิดเยอะนะคะ เขาคิดเยอะนะคะ เขาคิดเยอะมาก เขาคิดทุกๆอย่าง แต่พอเขามามองตัวคุณ เอ้า ทำไมคุณถึงไม่เป็นคนคิดเยอะ ทำไมไม่ไม่เยอะ ไม่มีอะไรเหมือนเขาเลย เขานี่จะทำอะไรทีนึงก็ต้อง โอ้โห คิดแล้วคิดอีก คิดหน้าคิดหลัง คิดไปคิดมาวนเวียนอยู่นั่นแหละหลายๆรอบ ยิ้มก่อน ใช้สติก่อน จะต้องทำอะไร แต่ตัวคุณแบบเออไปเลย คุณเป็นคนที่ประเภทที่เหมือนแบบไม่รอเวลา เสียเวลา ที่จะมานั่งคิดในเรื่องที่มันไม่มี ไม่มีความสุขใช่ไหม แน่นอนค่ะ พอ พอมันเป็นในรูปแบบแบบเนี้ย การที่คุณคิดว่ามันเสียเวลา มันไม่มีเวลาหรอก คนเราอ่ะมันจะเสียเวลานะ ถ้าเราจะต้อง ถ้าเราจะต้องเสียเวลาให้กับคนที่เรารู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่ในชีวิตเราอ่ะ เขาก็มองคุณเป็น ถ้าพูดเป็นไอดอลมันก็ใช่นะ เออ ทำแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ รอยยิ้มมันก็อยู่ที่ตัวเองเนาะ มันก็ไม่ได้อยู่ที่ใครเนาะ ถ้า ถ้าจะให้วิ่งหาตามหาต้องตามหาตัวเองให้ชัดเจนก่อน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คนคนหนึ่งตามหาตัวเอง คนคนหนึ่งได้เรียนรู้พลังงานบางอย่างของตัวเองเนี่ย มันช่างดีมากๆเนาะ มันช่างแสนดี มันช่างวิเศษมากๆสำหรับตัวเขาเองนะคะ ตรงตรงเจอกัน แต่ความตรงของคุณทำให้เขาทัชใจมาก ประทับใจ แล้วก็รู้สึกว่าแรงปรารถนาของความรักมันเกิดขึ้น หรือตื่นจากภวังค์จากสิ่งที่เขากลัวมาตลอดทางด้านเรื่องความรัก เห็นปะ ควีนกับคิงมาเจอกัน คนตรงมาเจอกัน แต่ แต่ก็จะมีคนหนึ่งที่อ่อน ก็คือตัวคุณอ่อนยอม ในแบบฉบับที่เป็นคุณ ฉะนั้นแน่นอนเขาประทับใจในตัวคุณ เขาเพิ่งรู้อะ เขาเอ้า คุณอยู่ในความรู้สึกของเขาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ คุณอยู่ในความทรงจำความรู้สึกหรือสิ่งที่เขาต้องการเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมคุณ คุณก็คือคนธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นเลย แต่สิ่งที่แตกต่างคือความจริงใจหรือความชัดเจนของตัวคุณเอง คุณมีพลังงานความน่ารัก มีนะเมตตา มีเสน่ห์ พอเขามองเขารู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้คือคนที่ใช่นะ เอาละ ฉันต้องหยุด เขาต้องหยุดมองหรือหยุดตาม ในสิ่งที่เขาค้นหามาตลอด วันนี้เขารู้เลยว่าตัวเขาเองต้องการอะไร หรือไม่ต้องการอะไร เขาต้องการคนที่ใช่ที่สุด แต่ไม่จำเป็นต้องเลิศเลอดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุด เพราะเขาก็ไม่ใช่คนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนมีข้อผิดพลาด ข้อดีข้อเสียต่างกัน ฉะนั้นเขามองมุมดีของคุณ คุณคือคนที่เขาต้องการค่ะ เขาเพิ่งรู้ตัวเองว่าคุณน่ะคือคนที่เขาต้องการขนาดนี้ หรือคุณคนคือเขาไม่ เขาไม่เคยคิดหรอกว่าคุณน่ะจะอยู่ใน safe zone หรืออิทธิพลในหัวใจเขาขนาดนี้ วันนี้นะคะ รับพลังงานดีๆค่ะ รับพลังงานบวกนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ ยิ้มรับพลังงานดีๆ ไพ่ออกมาค่อนข้างดี แต่เป็นไพ่อารมณ์ค่อนข้างเยอะเนาะ แสดงว่าอารมณ์ของเขากำลังดิ่ง ต้องการอยากพบอยากเจออยากคุยกับคุณ และเขาจะทำทุกวิถีทางให้ทุกวิถีทางที่ได้เจอคุณค่ะ วันนี้ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ Love you ค่ะ